อายุเท่าไหร่แล้ว อืม อายุเท่าไหร่ อืม มากับพี่ติ โอ้ นี่มีศรัทธาตาหน่อยท่าน คนลาวใจบุญเด้ ประเทศลาว ถ้าคนเข้าวัดไม่ใส่ผ้าถุง ไม่ได้ประเทศลาว ไปใส่กางเกงกุดกุดกิดกิดไม่ได้ เพราะว่าคนทุกข์คนยากตัว ใส่ผ้าถุงขาดขาดซ้ำซุมือ เฮ็ดเป็นตัวเตียบตัวแดง รีบทำเอาแล้ว มีกี่คนละวันนี้ผู้หญิง ได้ตัวกันบ่
เช้านี้มาสามสิบ คนเจ้าค่ะ แต่ยังไม่เป็นทางการเพราะว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนเจ้าค่ะ
อ๋อโอ้ยังมาเรื่อยๆอยู่ผู้ชายได้
วันที่ห้าวันที่สิบสอง
มีแต่คนผู้ชาย
ยี่สิบ
ฮะ สิบเจ็ด อ๋อสิบเจ็ด มันผู้หญิงจะได้พ่อลอยพ่อน้อ ผู้หญิงจะได้พ่อลอยพ่อน้อ ก็เลยว่า วันพระ เอาวันเสาร์แทนวันพระ อืมอืม เอาอาราธนาศีลแปดมึงดู อืม อืม อืม
นะโม ตัสสะ
อืมอืม ตั้งใจรับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ เทสรณะกัมมนังเนติตัง ปานาติปาตาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาดานาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจยีตวาดิตาวิสุขรัตนะมาลากันทวิเลปนะธารณมันดานะวิภูตนาทานาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
นาจยีตวาทิตาวิสุขทัสสนามาลาคันธวิเลปนะธารณมันตนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนมหาสยนาเวรมเนสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาสยนมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
อืม ว่าตามอิมัง อัฏฐังคะ สมนาคตัง พุทธบัญญัตตัง อุโปสถัง อิมันจะรัตติง อิมันจะเดวสัง สัมมาเดวะ อภิรักขิตุง สมาธิยามิ พวกข้าพเจ้า ขอสมาทาน เอาองค์ อัฏฐศีล อันประกอบไปด้วย องค์แปดประการ ที่สมาทานไว้ดีแล้ว เพื่อจะรักษาไว้ให้ดี ไม่ให้ขาด ไม่ให้ทำลาย ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ขอบุญกุศลส่วนนี้ จงเป็นปัจจัย ให้พวกข้าพเจ้า ได้รู้แจ้ง เห็นศีลเห็นธรรม ในภพชาตินี้เถิด มานิอัตถสิกขาปดานิอัจเจกังลตินเจวังอุโปสถะสีลวาเสนาสาธุกังกตวะปมาเดนะรักขิตบาเน สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังเวโสทะเย อืม มีผู้ใหญ่ตามก็ยัง ทัดได้เราได้เฮ็ดได้เราได้ เอ่อปกติผู้ใหญ่ พา ทำวันพระนี่เรา มาวันเสาร์ ผู้ใหญ่ก็เลยไม่มีเราก็พึ่งตนเอง ยังเสียงทางผู้ชายนี่แหละไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ ไม่สนใจเท่าไหร่มั่ง คำแปลว่ายังไงล่ะ เพื่อจะรักษาไว้ไม่ให้ขาดไม่ให้ทำลาย ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะเวลาวันนี้ขอบุญกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัย นั่นให้พวกข้าพเจ้าได้รู้แจ้งเห็นจริงซึ่งศีลธรรมเลยให้รู้แจ้งศีลธรรมนะไม่ใช่เพราะได้จตุปัจจัยไปค่าเทอมเฉยๆนะ ให้มีความลึกซึ้งในศีลธรรมของพระพุทธเจ้าที่เราปฏิบัติมาหลายศีลแล้วมันเป็นยังไง ถึงเรามารักษาตามประเพณีถ้าสติของเราละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปสมาธิแน่นหนามั่นคง มีปัญญาเกิดขึ้น นั่นรู้ความเป็นจริงของโลก รู้ความเป็นจริงของธาตุของสังขารร่างกายว่าเกิดแล้วแก่เจ็บตาย นั่น จริงอยู่ในหัวใจไม่ใช่พูดจะปากเฉยๆให้มันจริงอยู่ในหัวใจ รู้แจ้งเห็นจริง นั่นเห็นไหมพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้รู้ว่าโลกนี่โลกวิทูรู้แจ้งสว่างของโลก โลกก้อนของเราก้อนน้อยๆนี่แหละไม่ใช่โลกถึงเป็นอยู่อาศัยนี่อันต้นบริเวณออกไปกว้างเฉยๆ ถ้าย่นมาให้มันเล็กนิดเดียวก็คือตัวของเรา นั่นความเป็นจริงมันเป็นยังไงล่ะเกิดแล้วแก่เจ็บตายความตายของเรามันเที่ยงแล้ว นั่น กลางวันกลางวันทำอะไรอ่ะนั่งสมาธิเหนื่อยเราก็มาพิจารณาสิ ความตายของเรามันเที่ยงแล้วเกิดแล้วแก่เก็บตายเอาอะไรไปด้วยพ่อแม่ปู่ย่าตายายตายให้เห็นทุกวันทุกวันเอาอะไรไปด้วย นั่น ด่าลงไปด่ากิเลสอ่ะ ไม่ใช่เรามาทำเพื่อผลประโยชน์ นะเรามาทำอยากให้ดูดดื่มในศีลในธรรมของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าหาศีลหาธรรมมาด้วยความทุกข์ยากลำบากตากตำมาสอนคน เราเป็นคนหรือเปล่า ทำไมไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ก็เพราะความวุ่นวายครอบงำจิตใจเพราะความนรกครอบงำจิตใจเพราะใจของคนมันคลุกคลีอยู่กับเมืองนรก อยู่ไหนเมืองนรกร่ำรวยสวยงาม เอาคิดให้ดูว่าร่ำรวยสวยงามเป็นมรกหรือเปล่า นั่น ถ้ารู้ว่าเป็นทำไมไปคลุกคลีทำไมชอบแท้มรกอ่ะ หืม ไม่อยากไปสวรรค์หรือ นั่นเห็นไหมล่ะ ถ้าถึงสวรรค์อีกไม่นานก็ถึงพระนิพพานแล้ว นั่นขอให้ดูเห็นรู้นั่นถ้าไม่ดูไม่เห็นไม่รู้เห็นใจเห็นบุญเห็นสวรรค์ นั่น พระทำทุกเช้าทุกเช้า ทุกเย็นก็ทำอีกด้วยในเทศกาลเข้าพรรษาน่ะ เห็นไหมไปสวดพระพุทธมนต์เสร็จแล้วก็นั่ง เน้นหนักภาค ปฏิบัติบูชาเห็นไหม ถ้าคนมีความเชื่อความเลื่อมใสหรือเบื่อในการเกิดแก่เจ็บตายมีปัญหาเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่ตัวของเราก็มีปัญหาถ้ามีสองคนสามีภรรยาก็มีปัญหามีลูกเพิ่มเข้าไปอีกก็มีปัญหา เราอยู่ในโลกอันมีปัญหา นั่น พระพุทธเจ้าจึงหาวิธีมาสอนคนให้หนีจากปัญหา หรือไม่เชื่อพระพุทธเจ้าหรือ ทำจริงเห็นจริงเห็นไหมมีพระเจ้าพระสงฆ์อยู่เพื่ออะไร ถ้าไม่อยู่เพื่อแก้ปัญหา แก้ปัญหาแก้ตัณหา อย่าให้มีตัณหา นั่น มันมีอยู่อย่าให้มันครอบงำหาวิธี ให้มันขาดไปจากจิตสันดาน ทำยังไงเข้าสมาธิดูนั่น นี่เราได้ดูกี่นาทีล่ะมาถือศีลน่ะ นั่น <coughs> ประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในเทศกาลเข้าพรรษาปิดประตูวัด พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ยึดโทรศัพท์หมด นั่น รักษาประเพณีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้าเอาไว้ ไม่งั้นก็คุกคีอยู่กับนั่นแหละ เรื่องโลกิยะมีอะไรอยู่ในที่นั่นดี มีแต่โลกิยะ ดูสิลูกหลานห้ามได้หรือเปล่าล่ะ ต้องเข้มงวดกวดขันกันนะ เรื่องโลกิยะเรื่องมรดกอย่าเอามาคุกคีนั่นแหละฟืนไฟ เอาไปเตรียมใส่หม้อนรกอุ่นเครื่องหม้อนรกไว้ก็คือนั่น มันมีอะไรต่ออะไรอยู่นั่นแหละโดยเฉพาะกำลังเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างนี้แหละ มันฝักใฝ่ ไปทางที่โลกิยะมาก ถ้าผู้มีปัญญาจึงจะน้อมมาเป็นธรรมะว่าโอ้ยมันเป็นตาหน้าเบื่อหน่ายแท้ในโลกอันนี้ นั่น ดูเพื่อเบื่อหน่าย ไม่ใช่ว่าดูเพื่อติดมันดีดูเพื่อติดก็มีดูเพื่อเบื่อหน่ายก็มี โดยเฉพาะผู้ฝึกฝนอบรม เพื่อจะพ้นจากเกิด พ้นจากทุกข์ พ้นจากทุกข์ก็คือพ้นจากการเกิด นั่น มีอย่างเราทำแป๊บเดียวพ้นไหมล่ะ ถ้าสติดีนะ ไม่ใช่ทำท่านั่งเฉยๆแล้วใจไปค้นคว้าหาที่ไหนล่ะ ไปตำที่ไหนบ้าง มันอยู่ใน ลมหรือเปล่าในอานาปานุสติหรือเปล่านั่นถามตนเอง เห็นลมชัดๆหรือเปล่าบอกให้ตั้งสติดีๆอย่าไป ห่วงเรื่องอื่น ห่วงดูลมกำหนดดู นั่นเวลาหยุดออกมาแล้วมัน สบายใจ จิตใจ สดชื่น สุข นั่นแหละคำของพุทธเจ้าจึงได้บอกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นี่จุดใหญ่อยากให้มาถือศีลจุดนี้อยากให้รู้แนวทางของพระพุทธเจ้าเรียกว่า สายตรง พระป่าสายตรง ไม่ได้สูตรได้เรียนเยอะไม่ให้ท่องบทเรียนเขียนอ่านเยอะให้ท่องลมหายใจเข้าออกเยอะๆคำว่าปฏิบัติเยอะๆนั่น ถึงให้ปฏิบัติเยอะๆก็ไม่อยากจะทำอยู่เห็นว่าเป็นยังไงล่ะ มีญาติโยมบางคนว่าจะให้ ฉันช่วงระยะ สิบเอ็ดโมง นอน ช่วงเช้าลูกหลานตัวเล็กๆฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ยิ่งดี พระเจ้าพระสงฆ์กี่อยู่กี่วัน อดอาหารไม่เห็นตายหรอก มีแต่กิเลสแต่ตายอ่ะ นั่นถ้ามันฉันไม่ได้ก็ไม่ฉันที่เดี๋ยวทำไปก็เลอะเทอะไปหมดแหละ เวลาโน่นเวลานี้ยุ่งต่อไปอีกเดี๋ยวเมื่อไรจะถึงสิบเอ็ดโมงเมื่อไรจะถึงสิบเอ็ดโมงใจไปจดจ่อแต่เรื่องปากเรื่องท้อง ถ้าฉันเสร็จแล้วก็แล้วไปเลยมันไม่อยากฉันก็ไม่ต้องฉัน ตามใจมาเท่าไหร่แล้วเอามาอยู่วัดก็มาตามใจอีก ไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ เอาตามแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาทำมาเพื่อตัดภาระกังวล มันย่งคนเตรียม นั่น ไม่พร้อมหมู่พร้อมคณะไม่พร้อมพระพร้อมชี ไปทำอะไรแก่ตนเองแก่พวกตนเองอีกไปแล้วไปทางไม่ดีอีกแล้ว นั่น อดแช่ชั่วระยะหนึ่งวันแช่นี่โอ้ย อดเป็นเดือนก็ยังมี มีพระฝรั่งไปอยู่ผาน้ำย่อย อดตลอดพรรษา น้ำก็ไม่ ดื่มซะด้วยน้ำปานะก็ไม่ดื่มน้ำธรรมดาก็ไม่ดื่ม เห็นไหมล่ะดื่มเหมือนกบมันแหละกบกินอะไรอยู่ใน รูอยู่ใน เบ้าคน อึ่งอ่างน่ะมากินครั้งเดียว นั่น กบจำศีลนี่พระจำศีลละที่นี่ แล้วก็ยังสวดปาฏิโมกข์ได้นะ เออ เอาตลอดพรรษาปีนั้นอยู่ผาน้ำย่อย นั่นนี่เราแช่วันเดียว ไม่ใช่ว่าทุกวันทุกวันอีกด้วย ดัดมันบ้างสิไม่ดัดมันก็ไม่ได้หรอกกิเลส อุบายของพระเจ้าดาบเพชรคือปัญญาถ้ามีสมาธิมีปัญญาจะฆ่ากิเลสนั่นแหละ มันไม่บาปหรอกงั้นแหละวิธีฆ่ากิเลสเอ้าเพื่อนอยู่ได้พระเจ้าพระสงฆ์อยู่ได้ เราก็อยู่ได้ นั่นวิธีแก้ ตามใจตัวตามใจตัวไปมาก็เคยกิน ไม่มีอะไรดัดแปลงจิตใจเลยโอ้ยแย่ ตั้งใจมาแล้วก็ตั้งใจพวกพระพิธีกรพระพี่เลี้ยงญาติโยมตามมาหรือเปล่า เออ เวลาออกไปปรึกษาหารือกันก็อย่านานเกินไปให้เน้นพระไปปฏิบัติ จัดกลุ่มจัดกลุ่มละสี่สิบคนสิบคนจัดหัวหน้าไป พาเดินพานั่ง โน่นตามป่า เดินบ้างนั่งบ้างถ้าไม่มีโทรศัพท์เครื่องเล่นมันก็ตั้งใจทำเท่านั้นแหละถ้ามีเครื่องเล่นมันก็ไปแล้ว มันห้ามไม่อยู่หรอก นะ แต่ห้ามไม่ให้ทานอาหาร มันก็ยังยากอยู่นี่ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจ คำว่ามาปฏิบัติขัดขวางกิเลสมาขวางกิเลสทางกิเลสเดินไปทางที่มักง่าย สะดวกลืมกายมักง่ายลืมตัว มักง่ายลืมใจ นั่นเห็นเห็นไหม รู้จักไหมในตัวของเรามีกายกับใจ มี แต่งแต่กายให้อาหารแต่กายข้าวน้ำโภชนาหารเต็มของร่างกาย ของใจแค่ กำเดียวก็ไม่มี นั่น ดูสิวันนี้ได้ดูลมกี่ครั้งแล้ว นับแต่ตื่นขึ้นมาดูอะไรบ้าง นั่นน่ะพระพุทธเจ้าจึงสอนปัจจตังรู้จำเพาะตน ผู้ดูบุญก็เห็นบุญเองผู้ไม่ดูก็ไม่รู้ไม่เห็นง่ายไหม นั่นด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมาสวดมนต์ไหว้พระบาททำบุญรับศีลก็ดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลาน จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด อัปโลง เวเนโม โต สัพพสันตาภาวะติโต สัพ อมาติการโต เนปุโต จะตุวังภวันสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโก ปทุมมาเตภวัตวันตรายโยสุจิติกาโกภาวะภิวันตนาสิเรสเนจังวุฒาปจายโนจัต โร ธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง ภารังร่างความการ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ส
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เออ พระสงฆ์ออกออกจากบาตรไปล่ะมี ห่ออาหารบ่น้ำถาดอ่ะ ไปเรียกเอาเด้อ ลูกหลานๆคนละกระทง คนละกระทงกระทง คนละห่อก็พอหรอก